ก็กระจายกันไป
มามาสอนกันมาทางนี้มา
มาเถอะลูกนั่งมาทางนี้ไม่ได้
มาสอนมาสอน
เออเนี่ยมันมีมันมีมันมีเก่าสิบกว่าของตัว
เอามาในนานมาแจกในนาน
มันดูได้หรือปัน
ไม่โอ้
น้ำมาด้าน้ำเฮ้ย ของแจกเริ่ม
ภาพนิ่งนะลูก น้องในบ้านนะวะโอ้อยู่นี่
ไป
แม่ใหญ่เราอยู่ไหนนี่แม่ใหญ่ ก็กระจายกันไป
มามาสอนก็มาทางนี้มา
มาเถอะลูกนั่งมาทางนี้มันจะได้ถึง
มาสอนมาสอน
เออเนี่ยเนี่ยมันมีมันมีโรมันมีเก่าสิบกว่าครอบครัว
เอามาในนามมาแจกในนาม
มันดูได้หรือปัน